ครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการแฟนพันธุ์แท้ For You นะครับในหัวข้อยอดนักสืบจิ๋วโคนันฮะ ในช่วง Action Game นะครับและนี่คือในรอบของภาพปริศนานะฮะ คือตอนนี้ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้จะเป็นภาพสีดำๆใช่ไหมฮะ นี่นะครับนี่คือโจทย์ฮะ หลายท่านคงน่าจะทราบกันดีนะครับว่าคือในเรื่องการ์ตูนโคนันเนี่ยก็จะมีคดีต่างๆมากมายครับ คือไม่ว่าจะเป็นคดีอาชญากรรมคดีฆาตกรรมคดีปล้นจี้ชิงทรัพย์ต่างๆนะครับมากมายเลย มีทั้งคนตายบ้างไม่ตายบ้างครับ และหลังภาพนี้ครับจะมีภาพคนร้ายทั้งหมดครับสิบคนฮะ และนี่คือคำถามครับ หมายเลขใดบ้างครับคือภาพของคนร้ายฮะ ผมใบ้เลยกันว่าหลังภาพนี้มีห้าคนครับเนี่ยหลังภาพนี้มีห้าคนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วภาพเปิดครับ นี่ครับนี่ฮะเห็นไหมฮะนี่ครับผม นี่เลยครับมีทั้งหมดสิบคนนะครับเดี๋ยวผมจะขอไล่เรียงไปทีละหมายเลขครับหมายเลขแรกครับหมายเลขหนึ่งฮะ หมายเลขสองครับหมายเลขสามหมายเลขสี่หมายเลขห้าหมายเลขหก หมายเลขเจ็ดหมายเลขแปดหมายเลขเก้าและหมายเลขสิบครับ โอ้โห ตอนนี้ทุกท่านลองแบบว่าทบทวนดูด้วยครับว่าพันกว่าตอนที่เราดูมาเนี่ยสะสมมาเป็น ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ย ว่า ตัวละครตัวใดบ้างครับที่เป็นตัวละครของคนร้ายครับในเรื่องยอดนักสืบจิ๋วโคนันนะฮะ โอ้โหผมว่ายากมากครับสำหรับโจทย์นี้นะฮะเพราะว่า โคนันเนี่ยมีเป็นพันกว่าตอนน่ะโหแล้วบางทีคนหน้าก็แบบซ้ำๆกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมมาดูครับว่าเอ๊ะดูมาดูครับว่าใช่หมายเลขห้าหรือเปล่าสองหรือเปล่าสามหรือเปล่าสี่หรือเปล่าครับเอามาดูกันฮะ หมายเลขแรกครับหมายเลขแรกฮะกล้องซูมนะครับ นี่ฮะตรงนี้จะเป็นคนนะฮะว่าเป็นคนผู้ชายนะครับใส่แว่นเนาะกำลังแบบหน้าตาแบบกลัวๆอยู่สักอย่างไม่รู้ว่ายังไงนะครับหมายเลขสองครับเป็นผู้หญิงฮะเหมือนกันแบบเออแบบกำลังจะแบบด่าทอนะฮะหมายเลขสามก็เป็นเป็นผู้ชายเหมือนกันผมสีบอลๆนะเหมือนฝรั่งครับก็คือกำลังตกใจนะ หมายเลขสี่ครับนี่โอ้โหดูหน้าตาเป็นโกรธเกรี้ยวเกรี้ยวกราดมากฮะและหมายเลขห้าครับ เป็นเหมือนเป็นผู้หญิงสุภาพสตรีนะฮะน่ารักน่ารักแบ๊วหนึ่งกลุ่มนะฮะและหมายเลขหกนะจะเป็นแบบว่า เออแนวแบบว่าอตินิดๆนะฮะแบบอืมซึมๆอยู่หรือเปล่าหมายเลขเจ็ดโอ้โหอันนี้ชัดมากครับกำลังแบบตกใจเลยนะฮะ และหมายเลขแปดครับก็แบบ หน้าตาเหมือนก็จะพะวงอยู่สำนึกผิดหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจครับ หมายเลขเก้าครับนี่โอ้โหเป็นผู้ชายที่แบบ หน่วยก้านดีครับแล้วหมายเลขสิบครับเป็นผู้หญิงโอ้โหนี่ทางตกใจมากเหมือนโดนผีหลอกนะครับ นี่ครับนี่และนี่เป็นภาพทั้งหมดสิบคนนะครับ ในสิบคนนี้ครับจะมีคนร้ายทั้งหมดห้าคนนะครับ ผมใช้เวลาทุกท่านคิดสักแป๊บนึงนะครับแล้วผมจะเฉลยนะฮะ ลองดูดีๆครับดูดีๆครับลองไต่ตองตึกตองดีๆครับว่าใครบ้างครับจะเป็นคนร้ายนะฮะ โอ้โห เอาละครับได้เวลาเฉลยแล้วนะฮะ และหมายเลข ที่เป็นภาพของคนร้ายคือ หมายเลขใดครับหมายเลขใดฮะ หมายเลข หนึ่งครับ หมายเลขสามฮะ หมายเลขห้าครับ หมายเลขเจ็ดครับและหมายเลขเก้าครับ ขอทวนใหม่รอบนึงครับภาพที่เป็นคนร้ายนะครับคือหมายเลขหนึ่งครับ หมายเลขสามครับหมายเลขห้าฮะ หมายเลขเจ็ดครับและหมายเลขเก้าครับโอ้โห นะครับ โอ้โห และนี่แหละครับคือโฉมหน้าของคนร้ายจากทั้งห้าคดีครับ ได้แก่ เคนโตะโทงาโนะ จากคดีฆาตกรรมคนบ้าโฮม ในโคนันปีสองตอนที่ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบ โรเบิร์ตเทเลอร์จากตอนอาถรรพ์บ้านแมงมุมที่ทโทริ ในโคนันปีสี่ตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คิมิชิมะบุคุโระ จากคดีสุดหลอนในตอนแล่แล้วนางเงือกก็หายไป ในโคนันปีห้าตอนที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ดถึงสองร้อยสี่สิบสาม ราชิตะบันบะ จากคดีที่แสนเจ็บปวด Wedding Eve ในโคนันปีสิบห้าตอนที่ เจ็ดร้อยสิบเก้าถึงเจ็ดร้อยยี่สิบ และคนสุดท้ายฮิโรโตะอาคาชิ จากคดีสุดสะเทือนใจในตอนแกงเผ็ดที่น่าสงสัย ในโคนันปีแปดตอนที่ สามร้อยห้าสิบหกถึงสามร้อยห้าสิบเจ็ด